ถิ่นฐานอารยธรรม ผ้าไหมล้ำเลิศค่าตักกศิลานคร นี่คือคำขวัญของจังหวัดมหาสารคาม ถิ่นกำเนิดบ้านเกิดของหมอลำเพลินสาวน้อยเพชรบ้านแพง มหาสารคาม ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปด ตามพระบรมราชโองการของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สี่ ให้ยกบ้านลาดกุดยางใหญ่ขึ้นเป็นเมืองมหาสารคาม โดยโปรดเกล้าให้ท้าวมหาชัย หรือกวดพระวภูตานนท์เป็นเจ้าเมืองคนแรก ด้วยความรักสามัคคีของชาวเมือง ด้วยความรุ่งเรืองในขนบธรรมเนียมประเพณี ทำเลดี มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง ยึดเหนี่ยวจิตใจ จนทำให้มหาสารคามงดงามมาถึง หนึ่งร้อยหกสิบ ปี
ครบรอบร้อยหกสิบปี ประชาชีฉลองโฮเซลลำลึกเงานอแนว ผู้เป็นแก้วสารคามพระเจริญราชเดชคุณแห่งให้เมืองงาม ลูกหลานสืบก็ตามสารคามบ่มีสิ้นมน
พุทธมณฑลแดนอีสานถิ่นการศึกษาเรื่องลือตักกศิลาเป็นแนวหน้าศูนย์คลังสมองเลือค่าอ่างน้ำผ้าไม้งามน้ำใจไทยพี่น้องใส่น้ำลำชีไหลลองบ่มนมองฮีดของประเพณี
สารคามเออ
อยู่ยังงานยืนโยงจากป่าดงพงไพร ทั้งดินสร้างบ้านแปลงเมืองจนรุ่งเรืองมาร้อยกว่าปีลูกหลานยึดการทำดีถิ่นฐานนี้เมืองอารยธรรม แม่ดำอำเภอเมืองงามรุ่งเรืองเชียงยืนชื่นชมนาเชือกบรบืองามสมรื่นพิรมคนดังนาดู
พยองขภูมิพิสัยโกสุมพิสัยว่าปีประตุมยังสีสุรกอมตุกกันทราวิชัยอาแพงกันนา
ลูกหลานชาวเมืองมหาสารคาม งามหักหัวใจ งาม เทวา เด้อ สารคามเมือง ยังงานยืนโยงจากป่าดงพงไพรีทั้งดินสร้างบ้านแปลงเมืองจนรุ่งเรืองมาร้อยกว่าปีลูกหลานยึดการทำดีถิ่นฐานนี้เมืองอารยธรรม แม่ดำ อำเภอเมืองงามรุ่งเรืองเชียงยืนชื่นชมนาเชืองบรบืองามสมเพลินพิรมกุดรังนาดู
พะเยาขภูมิพิสัยโกสุมพิสัยว่าปีประทุมยังสีสุรตกตุกอัครวิชัยอาแพงกันนา
ลูกหลานชาวเมืองมหาสารคาม งาม หัวใจ
ขอบคุณครับ ร้อยหกสิบปีแห่งความงดงาม ความเจริญในทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านการศึกษา การรักษาฟื้นฟูประเพณีต่างๆให้อยู่คู่บ้านคู่เมือง วัฒนธรรมอีสานแหล่งท่องเที่ยวมากมาย ขอเชิญพี่น้องท่าน มีโอกาสแวะไปเยี่ยมพวกเราชาวมหาสารคามซึ่งปีนี้ เฉลิมฉลองครบรอบ ร้อยหกสิบปีจังหวัดมหาสารคาม พี่น้องเอ๋ยย่ำสงกรานต์ดอกคูณบานสะพังสองฝั่งหิมมูล บุญแห่เทียนพรรษากะวางามเหลือล้น ไผมายนผาแต้มแนมโขงงามขนาดเมืองนักปราชญ์นักร้องดังก้องทัวอีสาน มีหลายแนวคักทานของดีคูเมืองอุบล น้ำสามสีกะไหลวน มาส้นอยู่โขงกับเมืองนี้สิผ้าพี่น้องไปเที่ยวเมืองอุบลกับประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษา